สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมพาทุกคนมาที่กาแฟเด็กดอยบ้านจ่าโบ่นะครับผม และวันนี้เมนูที่ผมสั่งก็คืออเมริกาโน่นะครับผมคั่วเข้มแก้วละ60 บาทนะครับ ที่นี่ก็คือกาแฟ เด็กดอยจ่าโบ่นะครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านกันแล้วนะครับผม ก็ที่นี่ก็จะมีทั้งอาหารนะครับผมที่นอนแล้วก็เครื่องดื่มนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศนะครับผม ของหน้าร้านนะครับผมตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายๆนะครับที่ผมถ่ายคลิปนะฮะ อันดับแรกก็ต้อง ถอดรองเท้านะครับผม เนี่ยผมชอบตรงนี้มากเลยบรรยากาศตรงนี้นะครับก็ สามารถที่จะมานั่งคุยกันนะครับผม แล้วก็ จิบกาแฟนะครับในยามเช้านะครับ ก็มีเมนูให้เลือกมากมายเลยครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องไปออเดอร์ก่อนนะครับว่าเราจะ
ครับเอาอเมริกาโน่ครับผม
สั่งกาแฟแบบไหนนะครับก็
เย็น ไม่หวานเลยครับเอาขอเข้มๆเลย นี่นะครับก็จะเป็น กาแฟเด็กดอยนะครับ
ไม่น้ำตาลนะครับผม
เดี๋ยวเราจะ ไปดูวิวกันก่อน
ก็จะมีเมนูของลูกค้าท่านอื่นนะครับที่สั่งแล้วก็น่ากินมากๆเลยนะครับ นี่ครับก็จะเป็นมุมต่างๆนะครับที่เราสามารถที่จะ มานั่งถ่ายรูปกันได้นะครับแถมยังเป็นมุมที่ เห็นวิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ เรานะครับ สามารถที่จะมานั่งถ่ายรูปกันได้นะครับ
ของพี่จ่ายแล้วนะแกม
ตรงข้างหน้านะครับก็จะเป็นภูผาหมอกนะครับ เราก็จะขึ้นไปชมวิวหมอกกันด้านบนนะครับ ในตอนเช้านะครับ หรือว่าตอนพระอาทิตย์ตกนะครับ
มันมีคนบดบังว่ะ ป้าขอถ่ายรูปแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ นะ
เป็นวิวที่คุ้นเคยนะครับผม อันนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งของ ร้านกาแฟนะครับและนี่ก็จะเป็นมุมที่เรามองออกไปนะครับ ตกแต่งร้านได้ดีมากครับผม ดูแบบมินิมอลนะครับแล้วก็ ดูเรียบแต่ สบายตานะครับ ไม่เยอะจนเกินไปนะครับ ดูเรียบๆแต่ก็ ดูมีอะไรนะครับผมสำหรับร้านนี้นะครับ นี่ก็คือ กาแฟของเรานะครับผม แล้วก็ตามด้วยขนมปังนะครับ วันนี้ก็จัดไปเลยนะครับ มื้อนี้ 80 บาทนะครับ ที่บ้านจ่าโบ่
นี่ทำไมถึงเป็นแบบกาแฟเด็กดอยล่ะครับ ชื่อ เป็นชื่อ อ๋อ มาอยู่ใช่ไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวมาชิมกาแฟกัน
อยากได้วิวหลักล้านนะครับผม ก็สามารถที่จะ นั่งรถนะครับผม หรือจองที่พัก เพื่อที่จะมาชมบรรยากาศ ความสวยงาม รวมทั้งมาเสพ ความสวยงามของธรรมชาติแบบนี้เหมือนผมได้นะครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ